ต้องยอมรับว่าแต่ละคนมีความถนัดแตกต่างกัน
จะว่าไปแล้วมันก็เป็นความยุ่งยากในการทำงานของเราตัวหนึ่ง
ซึ่งตรงนี้ก็จะมีคู่มือการประเมินผลงาน
แล้วก็ยังไม่ต้องส่งถ้ามันยังไม่ดี
คณะกรรมการมีมุมมองเกี่ยวกับการประเมินผลงานยังไงบ้างคะ
การประเมินผลงานเนี่ยมันเป็นกระบวนการทั้งหมด แล้วมันเป็นไฟบังคับ มันมีกฎ มีกติกา เหมือนกีฬา พวกเราเป็นคนเล่น พวกผมเป็นกรรมการ
มันจะเป็นการทวนสอบกระบวนการคิดเนาะซึ่งกระบวนการคิดนั่นแหละจะสะท้อนจากผลงานวิชาการที่เราทำเนี่ยแหละฮะว่าตรรกะในการมองปัญหา แล้วก็กระบวนการเรียบเรียงและการนำเสนอนะครับ ซึ่งมีความจำเป็นแล้วก็สำคัญในการปฏิบัติงาน แล้วก็การถ่ายทอดงาน แล้วก็การสอนงานให้กับคนรุ่นต่อๆไป มันจึงเป็นความสำคัญครับที่นักวิชาการแรงงานจะต้องมีการคิดอย่างเป็นระบบนะครับ ซึ่งจะสะท้อนจากผลงานวิชาการที่เราเขียน
ซึ่งตรงนี้ก็จะมีคู่มือการประเมินผลงาน เขียนไว้อย่างละเอียดเลย แล้วก็มีตัวอย่างให้ดูด้วย
ในมุมมองของกรรมการเนี่ย เรามองว่าตรงนี้คือการฝึกวิทยายุทธก่อนที่ท่านทั้งหลายจะได้เลื่อนตำแหน่งนะคะก่อนที่ท่านจะเติบโตต่อไป
แล้วปัญหาส่วนใหญ่ที่พบจากการประเมินผลงานและข้อเสนอแนวคิดมีอะไรบ้างคะ
ชื่อนั้นสำคัญไฉนฮะนะครับ การเขียนชื่อผลงานนะครับ จะผูกมัดตัวผลงานไปจนสิ้นสุดกระบวนการประเมิน แล้วเราทำจริงหรือเปล่า เราสามารถหาหลักฐานมาประกอบจนเป็นชื่อผลงานนั้นหรือเปล่า
บางครั้งตัวชื่อเรื่องกับตัวเนื้อผลงานมันไม่ไปด้วยกันน่ะ เขียนอย่างหนึ่งแล้วก็ไปอีกอย่างหนึ่ง เพราะอันนี้เราถือว่าเป็นเป็นสาระสำคัญนะ
อีกเรื่องหนึ่งก็คือไม่มีผลงานไหนที่เราทำเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกในโลกนี้นะครับ ใน ในงานราชการเนี่ยเราต้องพึ่งพาทีมงานนะคะ เพราะฉะนั้นให้เครดิตเพื่อนร่วมงานด้วยนะครับ
ไอ้การที่เราบอกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไม่มีผลอะไรกับคะแนนเลยนะครับ แต่มันจะมีผลในเรื่องว่าถ้ามันมีข้อเท็จจริงขึ้นมาว่าเราทำไม่ถึงร้อยหรือกรรมการสงสัยว่ามันไม่ถึงร้อยขึ้นมาเนี่ย ถ้ามันมีการตรวจสอบเนี่ยมันกลายเป็นว่าพวกเราเนี่ยให้ข้อเท็จจริงที่ไม่ถูกต้อง มันมีผลซึ่งมันอาจจะร้ายแรงกว่าที่พวกเราคิดก็ได้
ตรวจก่อนส่งนะคะ ไม่ใช่เขียนเสร็จแล้วก็รีบๆส่ง อยากจะได้วันแต่งตั้งเร็วๆนะ ไม่ดูให้ดี บางคนก็ทำผลงานมานาน บางทีก็ไม่ได้มาดูว่าคู่มือก็เปลี่ยนไปแล้วนะ ก็เอามาส่ง ปรากฏมาถึงก็ผิดรูปแบบนะ ให้ตรวจก่อนนะ ตรวจอีกทีให้ดีๆ ก่อนที่จะส่ง อันนี้ก็จะช่วยทำให้การพิจารณาผลงานของท่านเนี่ยผ่านไปด้วยดีและเร็วขึ้นนะคะ
ถ้าอย่างนั้นขอให้ท่านแนะนำการจัดทำผลงานและข้อเสนอแนวคิดหน่อยค่ะ
ตรงส่วนนี้อยากจะให้น้องๆได้ได้อ่านคู่มือให้ดีก่อนนะคะ แล้วก็พออ่านคู่มือเสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปก็คือเรื่องของการรวบรวมข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับผลงานที่เราจะนำเสนอนะคะ รวมทั้งจัดระบบความคิดให้เป็นระบบอะไรเกิดก่อนเกิดหลัง อันไหนเป็นเหตุเป็นผลกัน วางแผนให้ดี
ข้อเสนอแนวคิดนะคะเป็นประเด็นสำคัญเลยที่ส่วนใหญ่จะโดนเป็นสาระสำคัญกัน เพราะฉะนั้นจะเสนอแนวคิดอย่างไรเนี่ยนะครับเราต้องคิดให้จบกระบวนการ ข้อเสนอแนวคิดของเราเนี่ยเสนอมาแล้วทำอย่างไร ผลลัพธ์เป็นอย่างไร ปัญหาอุปสรรคคืออะไรนะครับเรื่องที่เราเสนอเนี่ยปฏิบัติได้จริงหรือเปล่า เป็นสิ่งสำคัญ ก็คือต้องคิดก่อนเสนอ อย่าไปฟังคนรุ่นก่อนๆว่ารีบๆส่งไปเถอะเดี๋ยวเขาจะนับวันให้ เดี๋ยวนี้ไม่เป็นอย่างนั้นแล้วครับ เมื่อส่งมาแล้วผลงานไม่มีคุณภาพ ข้อเสนอแนวคิดไปไม่สุดทำไม่ได้จริงเนี่ยสุดท้ายโดนเป็นสาระสำคัญ ต้องกลับมา restart วันใหม่ เพราะฉะนั้นเนี่ยคิดก่อนส่งฮะ
ไอ้สิ่งที่เราทำโดยเฉพาะข้อเสนอแนวคิดเนี่ยเราทำก็คือเรานะไม่ใช่จังหวัดทำไม่ใช่สำนักทำไม่ใช่เสนอกรมทำไม่ใช่เสนอประเทศทำถ้าเราไม่ได้เป็นคนอยู่ในวงจรที่เสนอให้เขาทำก็เป็นสาระสำคัญโดยเฉพาะชพเนี่ยวันส่งเนี่ยมันมีผลแต่มันก็ส่งผลกระทบกับตัวเราเองด้วยเวลาทำแล้วมันไม่มีคุณภาพให้พวกเราเคารพตัวเองด้วย
การพิมพ์วรรคตอนไม่ดีมีคำผิดเหมือนกับให้กรรมการมาช่วยแก้คำผิดคำถูกซึ่งมันไม่ควรนะคะมันจะบอกถึงพฤติกรรมของคนคนนั้นว่าเป็นยังไงก็ขอให้ดูความรอบคอบความถูกต้องนะคะ
อยากให้ท่านคณะกรรมการช่วยกล่าวสามคำให้กับผู้ขอรับการประเมินค่ะ
คิดก่อนส่งครับ
Head Hand Heart
ตั้งใจแน่วแน่แล้วก็อดทน
อย่าเพิ่งท้อ
ท่านสามารถดาวน์โหลดคู่มือการประเมินผลงานได้ที่เว็บไซต์กองการเจ้าหน้าที่ และสามารถรับชมคลิปเกี่ยวกับการประเมินผลงานเพิ่มเติมได้ที่หัวข้อ YouTube HR Plus Channal ผ่านทางเว็บไซต์กองการเจ้าหน้าที่ ชื่อคลิปข้อควรรู้เกี่ยวกับการประเมินผลงาน อี พี หนึ่ง และ อี พี สอง ค่ะ
เอช อาร์ พลัส พลัสทุกสิทธิประโยชน์ของบุคลากร